สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Kru Sunny เก้าเก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny นะคะที่ในการทำคลิปค่ะ วันนี้มาทักทายทุกคนเช่นเดิมนะคะ มีพลังงานของครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายอยากมาสื่อสารค่ะนะคะมีหลายพลังงานนะคะที่เชื่อในพลังจักรวาล ที่เชื่อในกฎแรงดึงดูด แต่บางครั้งยังไม่ได้ในสิ่งที่ปรารถนา ยังไม่ได้ในสิ่งที่ต้องการ เป็นเพราะพลังงานของเขาเองนะคะ วันนี้จักรวาลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หัวข้อในวันนี้ที่ครูอยากจะมาสื่อสารกับทุกคนคือ จักรวาลมายืนยันกับคุณในเรื่องใด จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์มายืนยันกับคุณในเรื่องใดนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ เป็นพลังงาน Random นะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณค่ะนะคะ ก็ใครที่เชื่อในพลังจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ เป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะคะทุกคน แต่มีอยู่จริงค่ะ เราจะมาดูพลังงานคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ ว่าเป็นอย่างไรบ้างนะคะ จักรวาลมายืนยันสิ่งใดกับคุณนะคะ จะมาดูพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันนะคะ จะหยิบมาห้าใบค่ะ เรามาดูใบแรกกันนะทุกคน เรามาดูใบแรกกันนะ หยิบมาให้เห็นเห็นกันเลยนะอ่าโห believe จงมีศรัทธานะทุกคน พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ มีความศรัทธา มีความเชื่อในพลังจักรวาล ในพลังพระผู้สร้าง ในพลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แม้มองไม่เห็น แต่คุณมีความเชื่อค่ะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีพลังความเชื่อ มีความศรัทธาค่ะ แม้ยังไม่ได้รับ แต่ก็เชื่อค่ะ ว่าพลังจักรวาล พลังพระผู้สร้าง พระศิวะ หรือเทพต่างๆ มีอยู่จริงค่ะ แต่อาจจะยังมองไม่เห็น บางท่านอาจจะสัมผัสได้แล้วนะคะ แต่ความศรัทธาค่ะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้มีความศรัทธาอย่างเต็มเปี่ยมค่ะ เชื่อในเทพ พลังของเทพ พลังของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ โอ้โห ชัดเจนมากนะคะ บิลลี่นะคะ อือหือ สุดยอดเลย ใบแรกนะคะ ชัดเจนมากนะ อืม เชื่อด้วยเต็มเปี่ยมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูอีกสี่ใบทุกคน อีกสี่ใบนะ อืม นะ ใบนี้นะคะ เป็นอย่างไรนะคะ Angel Whisper นะคะ คุณเชื่อในพลังของอ่าต่างๆรอบตัวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสรรพสิ่งต่างๆนะคะ อากาศ น้ำนะคะ คุณเชื่อว่าทุกอย่างมีพลังงาน คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ เชื่อในเรื่องกฎจักรวาล เชื่อในกฎแรงดึงดูด เชื่อในพลังงานค่ะ คุณเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ คุณเข้าใจค่ะว่ามีพลังงาน ฉะนั้นเราส่งพลังงานใดออกไป เราจะได้รับพลังงานนั้นกลับมาเช่นกัน ฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ใบหญ้านะคะ อารมณ์ความรู้สึกทุกอย่างนะคะ ถ้าคุณส่งความรักไป คุณจะได้ความรักกลับมา ฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เข้าใจในกฎของพลังงานค่ะ แม้แต่สิ่งของนะคะ ถ้าคุณรักเขาเขาจะอยู่กับเราค่ะนะคะ เสื้อผ้าสิ่งต่างๆ ทุกอย่างเป็นพลังงานนะคะ ถ้าเราส่งพลังงานความรักออกไป เราจะได้พลังงานความรักกลับมา ฉะนั้นเป็นพลังงานของความรัก เป็นพลังงานของรักทุกสรรพสิ่งได้ค่ะ อืม สุดยอดเลยนะ อ่า แล้วคุณจะได้รับสิ่งดีๆ ได้รับแรงบันดาลใจผ่านมาใน ปิ๊งแวบนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกสามใบค่ะทุกคน อีกสามใบนะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ เป็นพลังงานของคนที่คิดดีคิดบวกค่ะ เชื่อว่านะคะ ชีวิตมีการเปลี่ยนแปลง ชีวิตมีสิ่งดีๆเข้ามาได้ ไม่ได้อยู่ในจุดเดิม คุณเชื่อว่าโอกาสดีๆมีเข้ามาในชีวิต วันนี้ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานะใด คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ คุณเชื่อว่าเป็นบททดสอบ และคุณก็เชื่อว่าชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี มันไม่อยู่จุดเดิมค่ะ อยู่จุด มีหมดก็มีได้ มีได้ก็หมดได้ คุณเชื่อในพลังของตัวเอง และเชื่อว่าโอกาสดีๆในชีวิตมีเข้ามาเสมอ แม้วันนี้คุณอาจจะยังไม่เจอ แต่คุณเชื่อว่าคุณจะเจอแน่นอน ฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นพลังงานของคนที่คิดบวกค่ะ เป็นคนที่มองเห็นโอกาส และไม่รอโอกาสค่ะ วิ่งชนเข้าหาโอกาสนะคะ เป็นคนที่มีพลังงานของความแอคทีฟ กระตือรือร้น มีความทะเยอทะยาน อืม สุดยอดเลย อ่ะ เดี๋ยวเรามาอีกสองใบนะ พลังงานที่ของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นอย่างไรนะ เป็นคนที่ไม่รอโอกาสค่ะ แต่วิ่งหาโอกาส เป็นคนที่มีความสุข กับตัวเอง ไม่ต้องรอว่าวันนี้ฉันจะจะร่ำรวย มีกี่ล้าน ร้อยล้าน หมื่นล้าน แสนล้าน คุณมีเท่าไหร่อยู่ในบัญชีคุณ คุณก็มีความสุขได้ คุณไม่ต้องรอหรือไปเปรียบเทียบชีวิตคุณกับใครนะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้ คุณมีความสุขได้ในทุกเวลา มีความสุขในการเป็นตัวคุณ มีความสุขในสิ่งที่คุณมี มีความสุขกับธรรมชาติรอบตัว วันนี้ความสุขคือสิ่งที่คุณแสวงหามากกว่าทรัพย์สมบัติที่เป็นของนอกกายค่ะ แต่คุณมีความสุขนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะเข้ามาหาคุณเองค่ะ ฉะนั้นพลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ เป็นพลังงานของคนที่ตื่นรู้ เป็นพลังงานของคนมีความสุขได้ แม้จะอยู่คนเดียว ไม่ต้องรอให้ใครนำความสุขมาให้ แต่ความสุขคุณหาได้ด้วยตัวคุณเอง จากสิ่งที่คุณมี จากสิ่งที่คุณเป็น จากสิ่งที่คุณมีอยู่แล้วค่ะ คุณไม่รอนะคะ ไม่รอว่าจะฉันจะต้องมีเงินหลักเจ็ดหลักแปดนะ แปดหลักเจ็ดหลักถึงจะมีความสุข คุณมีสามารถมีความสุขตั้งแต่วันนี้ตอนนี้เลยค่ะ และทุกๆวันเป็นวันแห่งความสุขนะโอ้สุดยอดเลยนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายนะ พลังงานของคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ อืม โห สุดยอดมากเลย Here and now เป็นความสุขของคนที่มีความสุขได้กับปัจจุบันค่ะ นะ ตื่นรู้ ทำหยิบจับอะไรก็รู้ คิดอะไรก็รู้ เมื่อเรารู้ตัวรู้ตนของเรา เราก็จะรู้ใจคนอื่นค่ะ ว่าเขาคิดยังไงนะคะ ฉะนั้นโหสุดยอดมาก เป็นพลังงานคนตื่นรู้เลยนะคะ ฉะนั้นคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ พลังงานสุดยอดมาก อยู่กับปัจจุบันได้นะคะ ตื่นรู้ มองเห็นโอกาสดีๆในชีวิต ไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไร มันมีทางออกเสมอ และคุณคิดบวก คุณเชื่อในพลังจักรวาลสุดๆเลยนะคะ ฉะนั้น เราจะมาดูกันนะคะว่าจักรวาลจะมายืนยันสิ่งใดกับคุณค่ะ เมื่อคุณเชื่อสุดจิตสุดใจในพลังจักรวาลนะคะ พลังพระผู้สร้างนะ พลังงานเดียวกันกับจักรวาลค่ะ เราเนี่ยแหละค่ะคือจักรวาล เราเป็นส่วนหนึ่งของพระผู้สร้าง เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่า สิ่ง จักรวาลต้องการมายืนยันกับคุณในเรื่องใดนะคะ เดี๋ยว Kru Sunny จะหยิบมาสิบใบนะคะ ว่าจักรวาลต้องการมายืนยันกับคุณในเรื่องใดค่ะนะใครเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคุณค่ะ ไม่มีความบังเอิญนะคะอ่าคุณเข้ามาดูเวลาไหน คลิปนี้เป็นคลิปของคุณนะคะ จักรวาลต้องการมายืนยันกับคุณในเรื่องในเรื่องใดนะคะทุกคน เรามาดูใบแรก ความสำเร็จ มายืนยันกับคุณความสำเร็จค่ะ ใครที่มองหาความสำเร็จในชีวิตนะคะ ที่ผ่านมานะคะทำผิดทำพลาดทำอะไรก็ไม่ได้รับความสำเร็จนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรักนะคะ ทุกอย่างเหมือนตกลงเหว ทุกอย่างเหมือนดิ่งลงนะคะ แต่จากนี้ไปนะคะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ความสำเร็จ ทุกอย่างที่คุณเคยวาดหวังไว้ ที่มันอยู่ในก้นบึ้งของหัวใจคุณนะคะ มันจะกลายเป็นความจริงค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงาน การเงิน ความรัก สุขภาพที่ดี คุณจะได้รับความสำเร็จค่ะ ความสำเร็จในด้านใดที่คุณคาดหวังไว้นะคะ คุณจะได้รับการตอบรับ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ จะช้าจะเร็วอยู่ที่ความเชื่อของคุณนะคะ อย่าไปเร่งรัดกระบวนการของจักรวาลค่ะ แต่คุณจะได้รับความสำเร็จสมดังใจปรารถนาค่ะ สุดยอดเลยนะ อ่า จักรวาลมายืนยันนะคะ ในเรื่องความสำเร็จค่ะ อ่า เดี๋ยวคุณจะหยิบมาสิบใบนะทุกคน หยิบมาแล้วหนึ่งใบนะ อืม เรามาดูใบต่อไปทุกคน เรามาดูใบต่อไป หยิบมาอีกเก้าใบนะทุกคน อืม ให้มายืนยันอย่างไรนะคะ สิ่งใดที่คุณตัดสินใจไม่ได้นะคะ สิ่งใดที่มันยังเป็น อ่า สิ่งที่มันไม่ชัดเจน คุณจะรับความชัดเจนนะ ต่อจากนี้ไปนะคะ ภายในสามเดือน คุณจะได้รับความชัดเจน สิ่งใดที่มันไม่กระจ่าง สิ่งใดที่ไม่ได้รับการปิดบัง คุณจะตัดสินใจได้ และคุณจะได้รับรู้ความจริงอันนั้นค่ะ นะ อ่า สามเดือนนี้นะ สามเดือนนี้ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไป อ่าฮะ ควีน ใครนะคะ ที่คาดหวังเรื่องการเงินค่ะ ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ คุณจะได้ความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ เป็นเรียกว่ามีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงทางด้านการเงิน ไม่ว่าจะเป็นคุณผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะ และก็มีความเป็นอ่อนน้อมด้วยนะคะ เป็นคนที่มีลักษณะที่เรียกว่าดูแลทุกคนได้นะคะ ฉะนั้นไพ่ใบนี้มาสื่อถึงการมั่งคั่งความมั่นคงทางด้านการเงิน จะประสบความสำเร็จแล้วมีฐานะทางการเงินที่มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ อืม อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะ อืม โอ้โห บางคนบางท่านจะมีชื่อเสียงนะคะ จะมีชื่อเสียง ไม่ว่าสิ่งใดที่คุณทำอยู่นะคะ เอ่อ ในเรื่อง เอ่อ ที่คุณถนัดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดที่คุณถนัดก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าแพลตฟอร์มไหนนะคะ คุณจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ ได้รับการยอมรับ ได้รับการนับถือ เป็นที่รู้จัก บางคนบางท่านออกสื่อจะมีชื่อเสียงนะคะ เป็นดาวค้างฟ้า ดาวค้างฟ้า คนจะรู้จักค่ะ นะคะ คนจะรู้จัก แล้วก็จำติดตาในภาพลักษณ์ของคุณ ฉะนั้นจะมีชื่อเสียง หรือเป็นที่รู้จักในแวดวงการทำงานที่คุณถนัดค่ะ บางคนก็ถนัดในเรื่องนะ อีกแพลตฟอร์มหนึ่งนะคะ คุณพี่ติ๊กนะคะ ถนัดในเรื่องใด อาจจะเป็นพระเครื่องนะคะ อาจจะเป็นการทำอาหารนะคะ อาจจะการรีวิวสินค้า บางคนนี่เป็นอาชีพเลยนะคะ มารีวิวนะคะ ในอังกฤษก็มีนะคะ มารีวิวนะคะ ครีมต่างๆที่เขาใช้เนี่ย เขาจะมาบอกว่ายี่ห้อนี้เป็นอย่างไร ยี่ห้อนั้นเป็นอย่างไร อ่า หรือ อ่า ครีมทาผิวอะไรต่างๆ รีวิวคนดูมากเลยนะคะ เป็นอาชีพได้เลยนะ ฉะนั้นเนี่ย ความถนัดของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน เอาความชอบของตัวเองนะคะ มาสร้าง passion มาสร้างแรงบันดาลใจในการส่งต่อผู้คนได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไรนะ บางคนชอบท่องเที่ยว ไปเที่ยวที่ไหน บางคนชอบกินค่ะ ไปมันทุกร้านเลย กินร้านไหนอร่อยก็มาบอกใน YouTube คนก็ไปตามนะ แล้วเมื่อช่อง YouTube มีคนติดตามมากขึ้น ก็เกิดเป็นรายได้ ฉะนั้นเนี่ย ทุกพรสวรรค์ที่คุณมีนะ ไม่ว่าคุณจะเชี่ยวชาญด้านใดนะ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้ จงลงมือทำค่ะ แล้วคุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าสิ่งที่คุณเลือกคืออะไรนะคะ คุณจะประสบความสำเร็จ นี่คือคำยืนยันจักรวาลค่ะ จักรวาลมายืนยันกับคุณในเรื่องนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูใบต่อไปนะคะว่าจักรวาลมายืนยันสิ่งใดกับคุณนะ อ่ะ ใบต่อไปทุกคน จักรวาลมายืนยันนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะ ไม่ต้องกังวลสิ่งใดที่คุณยังไม่ได้รับณเวลานี้ มันยังไม่ใช่เวลาที่ใช่ค่ะ ฉะนั้นอย่ากังวลทำให้นอนไม่หลับหรือมีความทุกข์ ส่งแรงปรารถนาไปค่ะ ไม่ว่าคุณจะต้องการอะไรในชีวิต คุณสามารถจะคิดในหัว และคุณจะเห็นได้ตามนั้นค่ะ ฉะนั้นส่งแรงปรารถนาไป อย่าไปกะเกณฑ์นะคะว่า เออ จะได้เมื่อไหร่ หรือจะไปรับรู้ว่าจักรวาลจะทราบไหม ทุกครั้งที่คุณส่งแรงปรารถนาไปนะคะ แรงสั่นสะเทือนในจิตใจคุณน่ะ คุณปรารถนาอย่างแรงกล้าหรือยัง ถ้าคุณปรารถนาอย่างแรงกล้า จักรวาลจะรับรู้ และคุณจะได้รับไวขึ้นค่ะ แต่ละ แต่เราอย่าไปกะเวลาค่ะ เดี๋ยวท่านจะส่งมาให้เองนะคะ เมื่อเราสมควรที่จะได้รับสิ่งนั้นค่ะ ฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ จักรวาลมาบอกค่ะว่าจงเชื่อใจและมั่นใจว่าพลังของจักรวาลสามารถจะดลบันดาล หรือทำให้สิ่งที่คุณต้องที่คุณปรารถนาเป็นจริงได้ค่ะนะ อย่าไปเร่งรัดกระบวนการเชื่อใจและปล่อยวางค่ะ แล้ววันที่คุณปล่อยวางลืมไปแล้วนั่นแหละค่ะ คุณจะได้รับนะคะ อ่า ก็ชัดเจนนะคะ มาห้าใบ เดี๋ยวเราจะหยิบมาอีกห้าใบนะ ว่าจักรวาลนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการมายืนยันสิ่งใดกับคุณนะคะ คุณเอ่อ Seven of Cups คุณเป็นคนที่มีความสามารถนะคะ สามารถทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในเวลาเดียวกันค่ะ จักรวาลมาสื่อสารนะคะ มายืนยันกับคุณค่ะ จงเลือกค่ะ เลือกสิ่งที่มันเป็นตัวคุณ เลือกสิ่งที่คุณทำแล้วมีความสุข ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดนะ เมื่อคุณเลือกและลงมือทำ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ เมื่อคุณเลือกและคุณลงมือทำ คุณจะประสบความสำเร็จ อยู่ที่การตัดสินใจนะคะ วันนี้อย่ายืนลังเล ยืนอยู่เฉยๆ นั่งอยู่เฉยๆ นอนอยู่เฉยๆ แต่จงลงมือทำ อย่างแรกคือต้องเลือกก่อนว่าคุณต้องการทำอะไร เมื่อเลือกแล้วลงมือทำค่ะ นี่คือสิ่งที่จักรวาลมาสื่อสาร มายืนยันกับคุณนะคะ เมื่อคุณลงมือทำ คุณจะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสิ่งใดที่คุณเลือกแล้วนะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกค่ะ เมื่อคุณเลือกนั่นคือสิ่งที่คุณเลือก และเมื่อคุณเลือกแล้วคุณลงมือทำ และเมื่อคุณลงมือทำ คุณจะประสบความสำเร็จค่ะ อ่า ชัดเจนนะ อ่า เดี๋ยวเราจะมาดูอีกสี่ใบค่ะทุกคน จะมาดูอีกสี่ใบ อืม ใบนี้เหมือนเขาอยากออกมานะคะ คุณจะมีชีวิตที่อิสระค่ะ นะ คุณจะมีชีวิตอิสระ อิสระจากความคิดของคนอื่น อิสระจากการตัดสินของคนอื่นนะคะ คุณจะมีอิสระทางเวลา ทางการเงิน และคุณจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นค่ะ และสิ่งที่คุณตัดสินใจ คุณตัดสินใจจากความสุขค่ะ จากเรียกว่า inner ข้างในอ่ะ จากพระผู้สร้างที่อยู่ข้างในตัวคุณนะ ฉะนั้นคุณจะมีความสุขมากขึ้นค่ะ นะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูอีกสามใบนะทุกคน มาดูอีกสามใบ อืม เหมือนใบนี้ก็อยากออกมา เอาใบนี้เลยนะ เป็น เอ่อ เอ่อ รูปของใครเนี่ย <laughs> เป็นศิลปินค่ะ ครูไม่ได้เอาใบนี้ออกนะคะ มาทักทายทุกคนนะคะ เป็นผู้วาดค่ะ เป็นศิลปินผู้วาดไพ่ทาโร่นะคะ มาสื่อสารมายืนยันค่ะ ว่าศิลปะบนหน้าไพ่นะคะ มีความชัดเจนค่ะ แล้วก็สามารถจะสื่อสารกับทุกคนได้ชัดเจนนะคะ อืม อ่ะ เรามาอีกสองใบนะทุกคน อีกสองใบ อืม ไม่ว่าคุณจะทำหยิบจับทำสิ่งใด คุณจะมามีความเป็นผู้นำค่ะ อย่างแรกคุณเป็นผู้นำตัวคุณเองก่อน คุณสามารถจะนำตัวคุณเองได้ เมื่อคุณนำตัวคุณเองได้แล้ว คุณจะนำผู้อื่นได้ ให้ไปในทิศทางที่สามารถจะบรรลุเป้าหมายและประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณตั้งใจไว้ค่ะ อืม เหมือนไพ่ใบนี้อยากออกมาเอาใบนี้เลยนะคะ บางคนบางท่านยังฝังใจอดีตค่ะ อดีตที่คุณเคยผิดพลาดมาในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใด ไพ่ใบนี้มาบอกนะคะ จงทิ้งอดีตไว้เบื้องหลัง แล้วเดินไปข้างหน้า ทำสิ่งที่คุณต้องการทำ ทำด้วยหัวใจ ทำด้วยความรัก และคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ อืม เดี๋ยวเราจะหยิบเสริมนะคะ เพราะเมื่อกี้หยิบไพ่ ศิลปินขึ้นมานะคะ อืม ไพ่ใบนี้ เอ่อ Five of Swords นะคะ อุปสรรคต่างๆที่คุณได้รับมาในชีวิตนะ ต่อแต่นี้นะคะ คุณจะมีความแข็งแกร่งค่ะ คุณจะไม่ยอมแพ้ ไม่ว่าจะผ่านอะไรมานะ วันนี้คุณยืนหยัดต่อสู้ และคุณจะประสบความสำเร็จ ใบสุดท้ายนะทุกคน ใบสุดท้าย Kru Sunny นะ จะหยิบมานะ อ่ะ เรามาดูกัน อืม คุณจะเป็นที่รักนะคะ ของจักรวาลค่ะ คุณคือลูกรักของจักรวาล และคุณก็เป็นที่รักของผู้คนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนที่มีสิ่งดีๆในตัวคุณ สามารถจะเผื่อแผ่แก่ผู้คนรอบข้างได้ คุณสามารถส่งความสุข ความปรารถนาดี สิ่งดีๆ ให้ผู้คนรอบข้าง สิ่งนี้จะเป็นสิ่งที่ทำให้ตัวคุณเป็นที่รัก แล้วก็ได้รับความเมตตาจากพลังงานที่อยู่รอบตัวคุณค่ะ ไม่ว่าจะเป็นผู้คน สัตว์ สิ่งของต่างๆนะคะ จะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณค่ะ อ่ะ สุดท้ายแล้วกันนะ จะมาสรุปนะ ว่าเป็นอย่างไร สุดท้ายละ สุดท้าย อือหือ ชีวิตคุณจะมีความมั่งคั่ง มีความมั่นคงค่ะ อยู่ในชัยภูมิที่ดี อยู่ในสถานที่ที่ใช่ เจอคนที่ใช่ เจอกัลยาณมิตร มีความสุข มีความสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ สิ่งใดที่คุณกังวลอยู่ จงอย่ากังวลนะคะ มันจะมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตคุณแน่นอนค่ะ สิ่งใดที่คุณต้องการทำ เลือกทำ เลือกสิ่งนั้นค่ะ อาจจะมีหลายอย่างนะคะ คุณมีอาจจะมีพรสวรรค์หลายอย่าง แต่เลือกมาอย่างเดียวก่อนค่ะ เมื่อคุณประสบความสำเร็จอย่างหนึ่ง คุณสามารถจะ move on ไปทำอีกหนึ่งได้นะคะ ฉะนั้นสรุปแล้วนะคะ สิ่งที่ จักรวาลต้องการมายืนยันนะคะ คุณจะเป็นที่รักนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของบนโลกมนุษย์ หรือพลังงานที่คุณมองไม่เห็นนะคะ สิ่งใดที่คุณตั้งใจทำแล้ว จงตัดสินใจแล้วลุยให้เต็มที่นะคะ ทิ้งอดีตไว้เบื้องหลังนะคะ สิ่งใดที่ผิดพลาดมาในอดีต จงทิ้งไว้เบื้องหลังและตั้งใจทำนะ คุณจะเป็นผู้นำตัวเอง และจะเป็นผู้นำผู้อื่นนะคะ ชีวิตจะมีอิสระค่ะ ทำสิ่งใดที่คุณอยากทำ ทำสิ่งใดที่คุณต้องการได้นะคะ อย่างมีอิสระ และคุณจะมีชื่อเสียงในอนาคต สิ่งใดที่คุณวาดหวังไว้สำเร็จสมดังปรารถนาแน่นอนค่ะ Kru Sunny การันตีเลยนะคะ โอ้ พลังงานดีมาก และจักรวาลมายืนยันสิ่งเหล่านี้แก่คุณนะคะ อ่า ได้ทั้งความมั่งคั่งนะคะ ความมีชื่อเสียง การมีอิสระในชีวิตค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปปิดท้ายกันนะคะ อ่า เรามาดูว่าไพ่จะแนะนำอย่างไรนะคะ พูดด้วยไพ่ Oracle ครูจะหยิบมาสามใบนะคะ Kru Sunny จะหยิบมาสามใบค่ะว่าไพ่จะมาแนะนำอะไรนะคะ แก่คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะจักรวาลต้องการมายืนยันสิ่งใดกับคุณค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อืม จะตัวเล็กนิดนึงนะคะ ขออนุญาตใส่แว่นค่ะ Clear out the old hole จงทิ้งอดีตค่ะ ทิ้งอดีตไว้กับอดีตนะคะ ก้าวต่อไปข้างหน้า ไม่ว่าที่ผ่านมาคุณจะเจอบทเรียนอะไรในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพลัดพราก การสูญเสียนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเสียเงิน เสียความสัมพันธ์ เสียความรู้สึก เสียกัลยาณมิตรนะคะ หรือการได้รับมาบางอย่างนะ แต่การได้รับนะ การสูญเสียนะ บางครั้งมันไม่ balance คุณอาจจะสูญเสียมากกว่าได้รับ ฉะนั้นไม่ว่าจะเจออะไรก็แล้วแต่นะ จงปล่อยไว้เบื้องหลังค่ะ นะปล่อยไว้เบื้องหลัง ทิ้งไว้เบื้องหลังนะคะ แล้วก็ก้าวต่อไปข้างหน้าค่ะ ด้วยความมุ่งมั่นและมีความสุขนะคะ อืม นี่คือคำแนะนำจากไพ่นะคะ จากครูครูบาอาจารย์ผ่านไพ่ชุดนี้ค่ะ อ่ะ อีกสองใบนะทุกคน ไพ่จะมาแนะนำอะไรนะคะ เอ่อ ขออนุญาตใส่แว่นนะ ตัวเล็กนิดนึงนะ อืม Catch your breath บางครั้งนะคะ คุณใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเกินไปหรือเปล่านะ slow down นะ ช้านิดนึงนะ ช้านิดนึง กูอยากจะเปรียบเทียบยกตัวอย่างให้ฟังนะคะ วันนี้ถ้าเราวิ่งนะคะ ไปในสวนสาธารณะนะคะ มีดอกไม้ต้นไม้เยอะแยะเลยนะ แต่เราเร่งรีบอะ เราวิ่งอยากจะให้ไปถึงเส้นชัย เราไม่ได้หยุดดูความสวยงามเลยนะ แต่ถ้าเราเดินอย่างช้าๆนะคะ ผ่านสวนสาธารณะ เห็นดอกไม้งดงามสดใส มันเกิดความชื่นใจนะ แล้วเราก็จะชื่นชมสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้น เห็นสิ่งต่างๆ ได้ชัดเจนมากขึ้น ไพ่ใบนี้นะคะ มาสื่อถึงเราส่งจิตออกนอก เราใช้ชีวิตแบบเร่งรีบเกินไป ไม่ได้กลับเข้ามาหาตัวเอง ไม่ได้มองธรรมชาติ ไม่ได้ขอบคุณสิ่งรอบๆตัวเราหรือเปล่า ฉะนั้นเราเปลี่ยนหรือจูนใจของเราเนี่ย ให้ขอบคุณทุกสิ่งทุกอย่างได้ ช้านิดนึงนะ ช้ากลับมาชื่นชมสิ่งรอบๆตัว อย่าเร่งรีบจนเกินไปจนลืมความสวยงามรอบตัวเรานะ นี่คือสารจากครูครูบาอาจารย์มาแนะนำคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูใบสุดท้ายกัน เรามาลุ้นกันนะคะว่าท่านจะแนะนำอะไรนะคะกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ค่ะ อืม ยังมองไม่ค่อยชัดนะคะ ขออนุญาตใส่แว่นนิดนึงนะ อืม <laughs> ชีวิตต้องมีการเดินทางต่อไปนะทุกคน คนที่เข้ามามาดูคลิปนี้เป็นคนมีสติปัญญาเฉลียวฉลาดค่ะ แต่บางครั้งในชีวิตมันอยู่กับที่นาน เพราะว่าเรื่องราวในอดีตนะคะ วันนี้นะคะ จงไปผจญภัย จงท้าทายตัวเองค่ะนะคะ แล้วสิ่งใดที่ไม่เคยทำ ลงมือทำเรียนรู้ คุณจะประสบความสำเร็จในสิ่งใหม่ๆนะคะ ชีวิตมันไม่ไปถึงไหน ถ้าเราอยู่ที่เดิมค่ะ วันนี้เราต้องก้าวออกมานะ ก้าวจาก comfort zone นะคะ ก้าวจากจุดที่เราคิดว่ามันไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้น แต่ถ้าเราเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ ทำสิ่งที่เรามีความสุข อยู่ในยานพาหนะที่สามารถจะพาชีวิตประสบความสำเร็จได้ จงเปลี่ยนแปลงตัวเองให้มาอยู่ในยานพาหนะที่สามารถจะพาคุณประสบความสำเร็จหรือมีชีวิตที่ดีขึ้นได้ค่ะ อืม ชัดเจนมากนะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะคะ กับบทสวดมนต์นะคะ จะเป็นแบบไทยๆนะคะ มาดูว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ควรจะสวดมนต์บทไหนนะคะ เพื่อเสริมสิริมงคลนะคะ ในชีวิตจักรวาลต้องการมายืนยันนะคะ อ่า แล้วก็จะตบท้ายด้วยบทสวดมนต์นะคะ ว่าบทสวดมนต์ใดเหมาะกับคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ ในการส่งเสริมชีวิตให้มีเงินมีความเจริญก้าวหน้าเรื่องการงานการเงินความรักสุขภาพนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการเงินค่ะนะคะ ส่งเสริมเรื่องการเงิน อ่ะ ไพ่ออกมาแล้วนะ อืม หยิบไพ่ใบนี้หล่นมานะ เอาใบนี้เลยนะ โอ้โห โพชฌงคปริตค่ะ โพชฌงคปริตนะคะ ลองสวดดูนะคะทุกคน ครอบคลุมทุกอย่างนะ การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพนะ สวดแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้ สรรพสิ่งต่างๆ แล้วก็ผู้ใดที่คุณเคยล่วงเกิน แม้แต่จำได้หรือจำไม่ได้ก็ขออโหสิกรรม แล้วก็อุทิศบุญให้เขานะคะเออก็ลองไปทำกันนะคะทุกคน นี่คือ บทสรุปนะคะ ในคลิปนี้นะคะ ก็จะไม่ยาวมาก แล้วก็ ใครที่เข้าฟังก็อวยพรให้ทุกคนมีความสุขสมหวังดังปรารถนา มั่งคั่งร่ำรวยกันทุกคนนะคะ ฝาก Subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้ Kru Sunny ด้วยนะคะ การกด Subscribe เป็นการเปิดการมองเห็นค่ะ ส่วนใครนะคะที่ชื่นชอบนะคะ สินค้านะคะดูแลสุขภาพตัวเองนะคะ เป็นชุดเซตนะคะอ่าเป็นชุดดูแลผิวหน้านะคะ อันนี้เป็นซูเปอร์เซรั่มเลยนะคะ กลิ่นหอมมากค่ะทุกคน ถ้าคุณนะคะ สามารถจะเข้ามาดมสูดกลิ่นได้กับ Kru Sunny จะเป็นเหมือนดอกมะลิแล้วก็ดอกอ่า แมกโนเลียนะคะแมกโนเลียนะจะหอมมากเลยคล้ายดอกซากุระของประเทศญี่ปุ่น ดอกมะลินะแล้วก็ผสมกันกลิ่นหอมมากเลยนะคะ เป็นซุปเปอร์เซรั่มค่ะทำให้อ่อนเยาว์นะคะ ฉะนั้นถ้าเราใช้ นานมากเลยนะคะ ซื้อไปกระปุกเดียวเนี่ยนะคะมันจะมีหกเซต หกเดือนยังไม่หมดเลยทุกคนนะคะหกเดือนยังไม่หมดราคาหลักพันนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามากนะใช้นิดเดียวนะคะ เท่าเมล็ดถั่วเขียวนะ แล้วหน้าขนาดนี้นะคะนะฉะนั้นเนี่ยหกเดือนคุ้มค่ามากค่ะ ผลิตมา งานวิจัย แปด ปีนะคะ ฉะนั้นเนี่ยคุ้มค่ามาก ส่วนใครนะคะต้องการดูแลสุขภาพนะคะเฮโมฮิมนะ ช่วยทำให้เม็ดเลือดแดงนะคะ สร้างเม็ดเลือดแดงมากกว่าเม็ดเลือดขาว ฉะนั้นการมีเม็ดเลือดแดงทำให้สุขภาพแข็งแรง มีภูมิคุ้มกันนะคะ แล้วก็ไม่เหนื่อยง่ายค่ะ ใครที่เป็นมะเร็งก็จะช่วยสร้างภูมิคุ้มกันให้มีอายุยืนยาวมากขึ้นค่ะอ่าค่ะ ส่วนใครนะคะที่สนใจธุรกิจออนไลน์นะขออนุญาตเกริ่นนะคะ เป็นโอกาสทางธุรกิจค่ะ คุณสามารถจะเริ่มต้นธุรกิจได้ จากหนึ่งสมองสองมือนะคะอ่า ถามว่าทุนไม่ต้องมีก็ได้ นะแต่เริ่มจากหนึ่งสมองสองมือ การทำการตลาด การมาเรียนรู้นะคะแค่นั้นเอง แต่สิ่งที่ธุรกิจออนไลน์ที่ครูอยากจะแนะนำและเปิดให้โอกาสทุกคนนะคะ เป็นธุรกิจที่คุณก็ใช้มีสินค้าใช้อยู่ที่บ้านแล้ว ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นยาสีฟัน แปรงสีฟันนะผงซักฟอกต่างๆ ฉะนั้นคุณสามารถจะแบ่งปันสิ่งที่คุณใช้อยู่เนี่ยไปบอกต่อผู้คน นี่ก็เป็นธุรกิจแล้วค่ะ ธุรกิจออนไลน์ทำได้ไม่ยาก ฉะนั้นอยู่ที่ว่าเราจะใช้พาหนะใด ในการเดินทางไปสู่จุดสูงสุด หรือจุดที่สู่ความสำเร็จค่ะ ฉะนั้นครูมาเปิดโอกาสให้นะคะ ใครที่ สนใจจะทำธุรกิจออนไลน์ Kru Sunny นะคะสอนนะแล้วก็ตั้งกลุ่มแล้วก็เรียนรู้ไปด้วยกันค่ะ แล้วก็สำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะค่ะก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ชื่นชอบศาสตร์การพยากรณ์แล้วก็มารับฟังคำทำนายจักรวาลต้องการมายืนยันสิ่งใดกับคุณนะคะ ก็หวังว่าคงจะได้รับคำตอบ guideline เป็นแนวทาง แล้วก็ชื่นชมกับศิลปะหน้าไพ่ด้วยกันนะคะ แล้วเราเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนกด subscribe เราเจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ